ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่นาฬิกานะครับ แต่เป็น สวัสดีครับ ผมเจอนะครับ ดูแลเพจเจอปลั๊กอินอุปกรณ์บันทึกเสียงครับ วันนี้มาแกะ Apollo Twin X นะครับ ซ่อมอาการ knob ใช้งานไม่ได้นะครับ หรือ knob ร่วน knob เพี้ยนนะครับ เวลาหมุนก็จะไม่สามารถหมุนตามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการกัน แล้วก็ไปดูว่าจะซ่อมได้ไหม ไปกันเลยครับ
จริงๆแล้วได้ test แล้วนะครับ ได้ test แล้วก่อนที่จะเอามา
เห็นว่า knob หมุนไม่ค่อยไปนะครับ แล้วก็จะกระพริบ เหมือนจะไปแต่ก็ไม่ไปนะครับ บางครั้งก็ไป บางครั้งก็ไม่ไป
นะครับ
แล้วก็ เท่าที่เช็คดูเห็นไหมฮะ ไม่ไปนะฮะ เริ่มต้นไม่ไป ไม่ได้เป็นที่ ไม่น่าจะเป็นที่ระบบนะครับ ถ้า control จากคอนโซลในตัวโปรแกรมก็น่าจะควบคุมได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะควบคุมโดย knob ตัวหลักเนี้ยในตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ หมุนไม่ไปเห็นไหมครับ น่าจะเป็นกับฮาร์ดแวร์ เดี๋ยวไปซ่อมกันครับ การซ่อมก็เริ่มจากการเริ่มแกะเกราะตัวเครื่องหรือ body ข้างนอกออกนะครับ แต่ต้องแกะอย่างระมัดระวัง แล้วก็ไม่ให้มีรอย เราจะต้อง save ทุกๆอย่างนะครับ แกะออกมาแล้วก็จะมีหน้าคอนโซลที่เป็นด้านหน้าแยกส่วนออกมานะครับ เป็นตัวแสดงผล control ไฟต่างๆ แล้วก็ ปุ่มกดสวิตช์ต่างๆนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว volume ตัวนี้นะครับ ต่างๆนะครับ กดเหล่านี้นะครับ ก็ต้องควรจะเอาออกมาทำความสะอาดนะครับ จะเห็นว่าฝุ่นเยอะมากๆเลย เป็น Twin X นี่นะฮะ เป็น อาการปกติของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวมาเสียบไฟดู ปึ๊บ เปิดสวิตช์ มีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ เสียงรีเลย์ ดังพร้อมใช้งาน โอเค อาการที่มาก็คือหมุนไม่ไปนะครับ อันนี้หมุนสั่งงานไม่ได้เลย ตอนนี้ผมทำการซ่อมเรียบร้อย หมุนจนสุดนะครับ เบาๆหมุนได้
โอเค ถ้าเป็นอีกก็ ส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูแลจัดการให้ ว้าว
ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ประกอบบอดี้คืนนะครับ เห็นไหมครับว่าจะสามารถหมุนได้อย่างปกติเลยนะครับ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ฟังก์ชันปุ่มต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สาเหตุจากอาการนี้นะครับ ก็เกิดจากความชื้นแล้วก็ฝุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องแอร์หรือห้องทำงานที่มีความชื้นนะครับ เราก็จะต้องระมัดระวังความชื้น ให้มากๆนะครับ อย่าให้มีมาก วันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ